รู้สึกมันก็มีรังแคมัน ใช้ Head and Shoulder ที่ช่วยขจัดรังแคมันอย่างมีประสิทธิภาพ
เดี๋ยวโยเกตคู่กัน เพื่อนรัก
ให้คุณมั่นใจ100%
BSC Soy รสไหนตอนไหนก็อร่อย BSC Corn Soy BSC Sesame Soy BSC Coconut Soy BSC Coco Soy เรียงความอร่อย เรียงคุณค่าวิตามินสี่รสสี่อร่อย ลองเลย ถามหา BSC Soy ได้ทุกที่
บทบาทไหนก็เต็ม energy ด้วยอาหารสุนัขคาจิโกะ อร่อยล้ำ โปรตีนล้น ร่าเริง สดใส happy โกได้สุดทุกบทของเพื่อนซี้อาหารสุนัขคาจิโกะ
กลัวการ present alone จัง ทำได้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว เพื่อนอยู่ตรงนี้ โอ้โห เวทีต้องลุกเป็นไฟ ที่ฮานามิเขาไม่มี alone ที่โซเพื่อนฮานามิเขาเกลียบรวยเพื่อน
เป็นครั้งเดียวก็แย่แล้ว แต่ถ้าเป็นโรคร้ายแรงอย่างนี้อีกก็คงไม่ไหว
เพราะโรคร้ายเกิดได้หลายครั้ง นี่จึงเป็นครั้งแรกที่ AIA Multipay CI มอบความคุ้มครองโรคร้ายแรงตามกลุ่มโรคเคลมได้สูงสุดถึง 11 ครั้ง
ถ้าเคยเป็นมะเร็งเต้านม
เด็กไม่เปิดแอร์เหรอ
เปิด
จะเคลมซ้ำได้ไหม
นี่ไง
เราให้คุณเคลมซ้ำได้
ไม่เย็นเหรอ
3 โรคร้ายแรง
เย็นไหม
พร้อมรับผลประโยชน์สูงสุด 800%
มันไม่เย็นวันนี้มันรู้สึกมันไม่เย็นเลยพี่นะ เนาะมันก็รู้ว่าหนูมันไม่เย็นไง
AIA Multipay CI โรคร้ายเจอจ่ายหลายจบ โทร 1581
เปิดนู่นให้กันเหรอ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เปิดอ่ะ
แม็กกี้สูตรเข้มเข้าเนื้อ
วันนี้เกียรทำงานมั้ง
จะหมักอะไรก็เข้มข้นเข้าเนื้ออร่อยไหมคะ
ฮะ จะทำงานป่ะเปิดนะตัว
อร่อยเข้มข้น
วันนี้เหมือนแอร์ไม่เย็นรู้สึกเลยอ่ะ
จานหอมกลม
ได้ไง
เวียวมั่นใจเนสเล่เพียวไลฟ์
ไม่ได้ล้างมาหลายเดือนแล้ว
ด้วย Intelligent Microfilter กรอง
ที่มันจะล้างมั้ง
ให้ใครล้างให้
สะอาด อณู
วัด
ไม่มีรสไม่มีกลิ่น
เหรอพี่ร้อย
สี่
เหรอล้างดีนะ
สะอาดมากกว่าที่ตาเห็น
มัน
โอเคใช่ไหม
สดชื่น เนสเล่เพียวไลฟ์ดื่มเลย
นมที่ขี้เลือกเพื่อลูกวัยเรียนรู้ต้อง
ค่าไฟเดือนเท่าไหร่
Hi Q UHT
เดือนที่แล้วพันกว่าพันกว่ามา 2 เดือนแล้วเดือนนี้
สูตรที่คิดมาอย่างดี ที่พอทำให้ช็อปได้เรียนรู้สิ่ง
ฮะ
ลดเหลือ 700
ใหม่ๆ
เหรอ
เดือนนี้700กว่าบาท
ได้เจอเรื่องท้าทาย
อ๋อ
นม Hi Q UHT กี้ว่าใช่ลูกก็ชอบ
เออความสุขของเราเราเปิดแอร์นอนเรา
เมื่อคุณช็อปสิ่งที่ชอบที่ลาซาด้า
ตายไปก็ไปไม่ได้หรอกเงินทองเอาจริง
ไหวมันร้อน
ฮะเออ
คุณกำลังเพิ่มสีสันให้ชีวิต
ร้อนที่นอนสองคนนะ บอกว่าจะนอนกอดกันกอดกัน
ช็อปสิ่งที่ชอบเพิ่มสิ่งที่ใช่ให้ชีวิต
นะพี่เถอะ
ไม่กอดก็ร้อน
เหรอ เนี่ย ตื่นเต้นไหมพี่ตัวนะ
ไม่หรอกเหมือนมันเคยแล้วอ่ะนี่
จากเชื้อรา
แอะ
ใช้คาเนสเทนโอดี
เป็นหนูสั่นนะพี่ตัวนะหนูกลัวแบบว่าคนนอนข้างหนูกลัวหนูสั่นแน่เพราะหนูไม่เคยพี่ตัว
ทาวันละครั้งมีตัวยาไบโคนาโซลฆ่าเชื้อราบรรเทาอาการคัน คาเนสเทนโอดี
ถ้ากลิ่นอับชื้นทำร้ายชุดสวยคุณ
เออ
จัดการด้วยไฟไม้ซักผ้า
ไม่รู้สิหนูไม่เคยพี่ตัว
มันเคยแล้วมันนอนแล้วร้อนมันยังไงมัน
ที่มี SX Tech ช่วยขจัดคราบ
หงุดหงิด
หนูไม่เคยผ่านชายพี่ตัวหนูต้องตื่นเต้นเลยแบบหนูมีหัวหนูต้องสั่นแน่เลยหนู
สลายกลิ่นอับชื้น
ต้องมีรอบเตียงแน่เลยหนูกลัวพี่ตัว ฮะ
หยุดทำร้ายผิว
จริง ทำตัวไม่ถูกแน่เลยหนูอะ
ใหม่สกอตเอ็กซ์ตร้านุ่มกว่าเดิม
ต้องกินยาคุมย้อนสอนแน่เลยต้องตกใจพี่ตัว
ช่วยลดการสะสมแบคทีเรียและมีสารสกัดธรรมชาติ7ชนิด
ล้างมานานใช่ไหม
อ่อนโยน เรื่องแบคทีเรียไว้ใจสกอต
ล้างมันอ่ะ
สกอตเอ็กซ์ตร้าใหม่
ปาก
ทำไมต้องมีสฟิงโกไมอิลิน
ปวดปากหัวเราะ แต่เจเลิกกันไปหนูไม่เคยโดนพี่ตัว
เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดได้จากการเรียนรู้นอกกรอบ
จริงนะแต่เจได้เมียใหม่ไม่เคยโดนเลยหนู จริงรักเดียวเดียวพี่ตัว
S26 Go Progress สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอีลิน
แต่ก่อนนะไปไหนไปร้านคิดเลขมาพี่ตัวเจ
ต้องการตัวช่วยผิวสวยข้ามคืนใช่ไหม
แต่ก่อนนะที่ไปใหม่นะ
ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาสูตรกลางคืน พร้อมความเข้มข้นเสมือนมาสก์10,000ผิวดูกระจ่างใส ให้คุณตื่นเช้าพร้อมผิวดูชุ่มชื่นฉ่ำเด้ง ใหม่วาสลีน เจเล่ชิวีเยลลี่จะบีบบีบวิตามินซีสูง อร่อย บีบเจเล่ชิวีเยลลี่ ยุคเนี้ยต้องราคาดี คุณภาพไม่ drop Baby Love Play Plants Premium ซึมซับรสถึง 10 ชั่วโมง